ครับผมทุกคนวันนี้ก็ขอสวัสดีนะครับ มาคันนี้นะครับ นิวฮอลแลนด์นะครับ ตัวนี้จะเป็น T5060 นะครับ ถือว่าตัวใหญ่นะครับ มีปัญหารถคันนี้ใช้มาประมาณ6 ปีนะครับ ทุกคนนะ มีปัญหาก็คือว่า มีน้ำมันนะครับปนเข้ามาใน น้ำมันเครื่องนะครับ ทุกคนนะครับ เข้ามาในห้องเครื่องนะครับ ก็เนี่ยครับมันจะเป็นอย่างนี้ สาเหตุก็ มาจากไอตัวนี้ทุกคน นะครับ ถ้าเป็นรถยนต์ก็จะมีเฉพาะปั๊ม โซล่านะครับ แต่ว่า รถแทรกเตอร์นะครับ รถไถเนี่ยมันก็เลยมันมีปั้ม ไฮดรอลิกตัวนี้เข้ามานะครับปั๊มเขาเรียกปั๊มขาวนะตัวนี้นะครับ ทีนี้ตรงซีลคอปั๊มมันเนี่ยนะครับ ผมคิดว่ามันต้องรั่วซีลมันรั่วหรืออะไรยังไงนะครับ ทุกคนนะ เพราะว่ามันจะรั่วเข้าได้แค่2ตัวนี้นะครับ ระหว่างปั๊มโซล่ากับ นะครับปั๊มไฮดรอลิกตัวนี้นะครับ เจ้าของรถก็ อยากจะให้ทำทั้ง2ตัวเลยนะครับ แต่ตัวนี้ก็จะรื้อยากหน่อยนะครับจะต้องดู mark ด้านหลังตัวนี้นะครับ ทุกคนนะ แต่อันดับแรกผมจะถอดปั๊มไฮดรอลิกออกมาดูก่อนนะครับ ออก ดูซีลตรงคอปั๊มมันก่อนครับ อันนี้รู้สึกว่าจะมีการถอดมาแล้วนะครับ ดู มีรอยถอดแล้วนะครับ ทุกคนนะ โอเค ผมถอดออกส่วนหนึ่งแล้วนะครับ น้ำมัน วันนี้ผมมาออกส่วนหนึ่งแล้วนะครับพวกสายไฟพวกนี้เอาออก ออกมาแล้ว นะครับซีลตัวนี้แหละครับทุกคน โอ้ ซีลตรงแกนมานี้นะครับ แกนปั๊มตัวนี้นะครับ ตัวนี้ อยู่ข้างในนี้นะครับ เดี๋ยวต้อง ถอดดูนะครับ ทุกคนนะ โอเคครับทุกคน หลังจากที่ ผมไปซื้อซีลมาแล้วนะครับ ซีลตัวนี้นะ มันจะเป็นเบอร์เดียวกันกับ ซีลกระปุกเพลาปั่นนะครับ ของ TFR 90 นะครับเป็นเบอร์เดียวกันนะครับทุกคน ใช้ได้นะครับเราก็ มาประกอบคืนนะครับ แต่ไอตัวนี้ผมเอาไปพอกมานะครับทุกคนตัวนี้สังเกตให้ดีๆนะครับซีลไม่เท่าไหร่แต่ว่าไอ ตรงแกนตรงเพลาปั๊มเนี่ยมันจะเป็นรอย เป็นร่องนะครับทุกคนเราต้องเอาไปกลึงแล้วก็ ทำบ่าซีลใหม่นะครับอันนี้ผมทำมาแล้วนะครับ ถ้าทำใหม่ก็เอาพอกแล้วก็กลึงก็200 บาทนะครับทุกคนนะก็ไม่แพงเท่าไหร่นะครับ ก็จะ กันน้ำมันได้นะครับก็จะดีกว่าเดิมนะครับทุกคนนะ โอเคแต่ว่า ตอนนี้เรามาอันนี้ผมล้างเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวมาประกอบ ปั๊มคืนนะครับทุกคนนะ โอเคครับ ก็ เดี๋ยวใส่ไล่ใส่ตัวนี้นะครับ ใส่มันจะมีสายตัวนี้ ตัวนี้ใส่ตัวนี้แล้วก็ใส่ตัวล่างนะครับ ก็ แล้วก็ไล่เอาสายไฟพวกนี้กลับคืนเหมือนเดิมนะครับ ใส่ปั๊ม AC ตัวนี้นะครับ แล้วก็เสร็จนะครับ ไล่ลมน้ำมันตัวนี้แล้วก็ เสร็จนะครับทุกคนนะ ครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมแล้วก็นะครับ อย่าลืม subscribe ด้วยกันแล้วกันนะครับผม โอเค คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม